จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ มาดูพื้นที่ที่ถนนทรุดตัวนะครับ ก็จะมีท่านนายอำเภอท่านท้องถิ่นจังหวัดนะครับ แล้วก็ท่านนายกอบตจากศรีแล้วก็ปภจังหวัดนะครับ แล้วก็ทางโครงการชลประทานนะครับ ถนนนี้เป็นโครงของโครงการชลประทานนะครับ ที่ทำขุดลอกคลองขึ้นมานะครับ ก็เป็นโครงการโอเงินกู้ปีหกสี่นะครับ เป็นระยะทาง สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าปริมาณน้ำที่ได้นะครับ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาภัยแล้ง และก็ ป้องกันอุทกภัยได้ด้วยในอนาคตนะครับ ซึ่ง จากการทรุดตัวของในพื้นที่ หมู่สองและหมู่สามของตำบลจักรีนะครับ ระยะทางประมาณสัก หนึ่งร้อยเมตรนะครับ ทางโครงการชลประทานนะครับ ร่วมบูรณาการกับอบต.จักรีแล้วก็ ของอบจ.นะครับโดยมีรองปลัดอบจ.นะครับก็จะบูรณาการการทำงานร่วมกันนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยในเวลา ตอนนี้ทางอบจ.ก็จะเอาแผงกั้น นะครับ แล้วก็ไปว่ามาในการในเวลากลางคืนด้วยนะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดกับ การจราจรในจุดนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวทางโครงการชลประทานนะครับ ก็จะทำการตอกเสาเข็มแล้วก็ ซ่อมคันดินข้างๆนะครับ แล้วก็ปรับผิวการจราจรคาดว่าจะเริ่มเสร็จประมาณ
หนึ่งถึงสองอาทิตย์ครับ
ไม่เกินไม่เกินสองอาทิตย์นะครับนะครับ จะเร่งทำให้โดยเร็วที่สุดนะครับ ก็ฝากพี่น้องประชาชนที่สัญจรนะครับ ผ่านเส้นทาง ของหมู่ สองและหมู่สามตำบลจักรีนะครับ ก็โปรดใช้ความระมัดระวังในการเดินทางด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกหน่วยนะครับ ที่บูรณาการการทำงานร่วมกันนะครับ ในการแก้ปัญหานะครับครับ
ครับขอสอบถามท่านนิดนึงครับว่าไอ้ ตรงถนนตรงเส้นนี้มันมีประโยชน์กับประชาชนในเรื่องของการด้านการเกษตรมากน้อยเพียงไรครับ
ครับถนนเส้นนี้ก็จะเป็น เส้นหลักนะครับ ออกไปสู่ของตัวเมืองนะครับ ของในพื้นที่อบต.จักรีนะครับ ก็พื้นที่นะครับท่านจะเห็นได้ว่านะครับ สองฝั่งเนี่ยก็จะเป็นทุ่งนาซึ่งชาวบ้านเนี่ยทำการเกษตรนะครับ ใช้ นอกจากใช้สัญจรหลักแล้วนะครับ ยังเป็น ผลพืชผลทางการเกษตรนะครับ ของประชาชนในพื้นที่นะครับ สามารถใช้สัญจรแล้วมีความสะดวกคล่องตัวมากขึ้นนะครับ
ขออนุญาตถามท่านนายกอบตจักรีนะครับอ่าเส้นทางตรงนี้จะทำอ่ามีโครงการทำต่อหรือไม่ครับ
ตรงนี้ฝากฝากทางชลประทานด้วยว่าช่วงต่อระยะนี้ประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตร มันก็จะถึงเส้นถนนใหญ่นะฮะ เบื้องต้นเนี่ยก็อยู่ในแผนของทางอบตแล้วว่าเราจะทำเป็นถนนคันดินเพิ่มทีนี้มันติดปัญหาเป็นพื้นที่ของชาวบ้านอยู่ที่เป็นที่เอกสารโฉนดกำลังให้ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของ ของตำบลจักรสีห์นะประสานกับ พื้นเจ้าของพื้นที่อยู่นะฮะว่าเราจะขอใช้พื้นที่ ก็เท่าที่คุยอยู่ก็ไม่น่าจะมีปัญหา
ครับขออนุญาตเรียนถามท่านปลัดอบตไออบจนะครับอ่าทางอบจมีโครงการที่จะสนับสนุนท้องถิ่นอย่างไรครับ
คือโครงการนะครับในในถนนเนี่ยในพื้นที่เนี่ยมันจะมีเรียกว่าเป็นถนนของท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ ถ้าเป็นลักษณะกายภาพนะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยสามารถประสานแผนพัฒนาท้องถิ่น เกินศักยภาพส่งมาผ่านคณะกรรมการประสานแผนอำเภอ ส่งมาที่อบจได้ ถ้าอบจดำเนินการได้เราจะเข้าแผนไว้ ถ้าส่วนไหนที่เกินกำลังก็จะส่งให้ทางจังหวัดได้ได้พิจารณาสนับสนุนงบประมาณครับ
ครับท่านนายอำเภอครับเอ่อตรงนี้สายทางด้านการฝ่ายปกครองจะมีการที่จะบอกกล่าวกับประชาชนให้ระมัดระวังอย่างไรครับท่านนายอำเภอครับ
ครับเรามีวันนี้เรามาทั้งมีในฐานะศูนย์ดำรงธรรมด้วย แล้วก็มีหัวหน้าสำนักงานศูนย์ดำรงธรรมของเราด้วยนะฮะก็คือจ่าวันชัยอุทาวงศ์นะฮะแล้วก็มีปลัดอำเภอที่เป็น ประจำตำบลนะฮะ ปลัดบุญยังกันไฟนะครับ เราก็จะประสานกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านหมู่สองหมู่สามเนี่ยทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าพื้นที่ตรงนี้อันตรายแต่ก็เดี๋ยวจะไม่อันตรายแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะอันตรายเพราะตรงที่ว่าเรากองเศษวัสดุแล้วเดี๋ยวทางอบจก็จะมีแผงกั้นอะไรต่างๆแบบนี้เราก็พี่น้องประชาชนก็สัญจรไปมาเนี่ยทราบดีนะครับ อันนี้ก็ถือว่า มันเป็นเรื่องการพัฒนานะครับ มันก็ต้องมีแบบนี้บ้างนะครับ แต่พี่น้องประชาชนจริงๆอย่างที่ท่านรองสมชายพูดแล้วได้ประโยชน์จากการใช้น้ำเนี่ยน้ำมีปริมาณมาก นอกจากเส้นทางเส้นนี้จะเป็นพื้นที่การเกษตรแล้ว เราจะมีแหล่งท่องเที่ยวนะวัดพระนอนวัดพระนอนจักรีนะครับ ก็จะสะดวกอีกทางหนึ่งนะครับ ที่มาจากทางนู้นนะครับ ก็จะถือว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดด้วยแล้วก็จังหวัดข้างเคียงด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็ระยะทางนะครับ สิบเอ็ด กิโลเมตร เอ่อ สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวทางโครงการชลประทานนะครับ ก็จะสำรวจนะครับ ส่วนไหนที่ทรุด โครงการชลประทานจังหวัดสิงห์บุรีก็